ทุกคนมาดูเป็นครั้งแรกเลยในชีวิตนะที่แม่เพชรเห็นแบบเห็ดสวยแล้วก็งามขนาดนี้นะคะ ทุกคนดูเหมือนมีใครเอามาปลูกมาฝังไว้เลยนะ เนี่ยดูดิ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ทุกคนเนี่ยงามแบบนี้เลยนะ เนี่ยแดดรำไรรำไรนะทุกคนเนี่ยแต่แดดช่วงบ่าย คือมันบ่ายแล้วไงนะเนี่ยดอกสวยๆงามๆอย่างนี้นานๆจะเห็นทีหนึ่งนะคะ เห็ดไข่นะคะ ทุกคนเอาไปปิ้งเอาไปตำป่นนะคะ ทุกคนเนี่ยกว่าจะหาเจอก็ไม่ใช่แบบง่ายๆนะคะ เนี่ยเดินจนเหนื่อยกันเลยทีเดียวกว่าจะเห็นแต่ละดอกนะคะ ทุกคนนี่อันนี้ก็คือเอามาล้างนะคะ จะเอาใส่กระมังเตรียมล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็ดตัวนี้จะต้องปิ้งทุกคนปิ้งให้สุกย่างให้สุกแล้วก็หอมๆแล้วก็ตำโขลกเป็นน้ำพริกหอมๆนะคะ ใส่ผักไว้นะคะนี่มาทานด้วยกัน